เอาเป๊ปซี่ครับเท่าไหร่ครับ
มึงเอฟเฟพี่ของมึงบอกกูบอกมึงว่ายังไงฮะแล้วมึงจะทำทำไมฮะ
มันมันเป็นบ้าพี่มันเป็นเมน
ทำไมไอ้ใส่กะอี้เนี่ยฮะ
มันเป็นเมน ใช้ไม่ได้อย่างนี้ใช้ไม่ได้จะออกไปทำงานตั้งทีเนี่ยต้องมารอคนคนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะไปถึงแล้วผมจะเลิกกับมันเลยตบหน้าให้สักทีหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ในบ้านเนาะ
เออดูดิตัว ทำอะไรเนี่ย
อะไร
มัวแต่ทาครีมอีกอะทำอะไรอยู่ฮะทำอะไรอยู่เนี่ย
ตัวก็เขาทาโสมธนาคารอยู่เนี่ยตัวจะอะไรเนี่ยเรียกเขาไหม
ก็เขา จะต้องรีบออกไปข้างนอกมาทาทำไม
โอ้โหตัวกว่าจะออกไปตัวดูแดดประเทศไทยซะก่อนร้อนนี่กับโอ้โหตับปุตับไหมนี่
เอ้าแล้วอะไรเนี่ยฮะอะไร
โสมธนาคารไม่ต้องมายุ่ง
เอ้า
ตัวตัวรู้ไหมเนี่ยว่าตัวดำปีหลีเนี่ยตัวไม่เคยดูแลรักษาผิวก่อนไปเจอแดดเลย
แล้วเขาจะต้องใช้เหรอ
ตัวมันดีมากเขาใช้หลายรอบแล้ว
แล้วมันดียังไงเนี่ยมันดียังไงเนี่ยโสมธนาคารเนี่ย
ตัวรู้ไหมมันช่วยกู้ผิวสีให้เป็นผิวใสหอมมากจะบอกให้ไม่ต้อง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 โอ้โหมันยุ่ง
อุ้ย หอมหอมขอทานหน่อยดี
ไม่เอาตัวตัวถ้าตัวอยากขาวเร่งรัดนะมันต้องใช้คู่กันเนี่ยตัวตัวรู้ไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้คือแบบเขาไม่เคยบอกใครที่ไหนเลยนะตัวตัวรู้ไหมก่อนที่เขาจะอ้วนแล้วเขาจะมาผอมอย่างเงี้ยคือเขามีรอยแตกเยอะมากคือแบบเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอมเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอมรอยแตกที่นมทำนมมารอยแตกตรงที่ข้างเนี่ยคือแบบเขาใช้ตัวเนี้ยทาแป๊บเดียวคือหายเลยตัวแล้วต้องใช้เป็นประจำนะตัวแต่คือมันกลิ่นมันหอมมากเนี่ยคือเขาเอาผสมกันอย่างนี้เลยอันนี้จริงๆเลยไม่ได้ล้อเล่นคือเนี่ยคือสูตรลับเร่งด่วนเลยตัวคือแบบผิวขาวผิวแบบไม่เป็นแผนที่ประเทศไทยอ่ะเออ
ก็คือ โห โอ้ดีเกิน
ใช่
ดีเกินไปโสมธนาคารนะครับลองใช้กันได้นะผมใช้แบบนี้ปุ๊บขาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมบอกเลยนะครับโสมธนาคารเนี่ยหาซื้อได้ง่ายๆ
ที่ไหนคะ
ซื้อปุ๊บมีตังค์ปั๊บเลย
ที่ไหนคะอุ้ยเขาแจกเงินเหรอ
ซื้อได้ที่ธนาคาร เหี้ยไม่ชอบขัดมุกว่ะก็หาซื้อได้นะครับสำหรับใครที่สนใจโสมธนาคารนะครับใครที่มีผิวแตกรอยด่างดำรอยดงรอยแดงนะครับสามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายเขาทั่วประเทศไทยแล้วบอกเลยว่า
โอ้โหเกลื่อนมากเยอะมากแล้วคือแบบ
ราคาถูกจับต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่เราจะขึ้นราคาตรงนี้ให้ดูและสรรพคุณเขาดีมากๆยิ่งใช้คู่กันนะครับบอกเลยว่าเห็นผลไวแน่นอนนะครับ
เป็นสูตรแบบแอคพรีเมียมเลยค่ะทุกคน
ใช่สำหรับใคร
แล้วตัวแทนเขาเยอะมากคือถ้าของไม่ดีจริงตัวแทนไม่เยอะขนาดเนี้ยเออ
ใช่ครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อ
เนี่ยเนี่ยตัวดู เนี่ยอ่ะตัวดูตัวดูตัวดูนี่เนี่ยอ่ะเนี่ย
ถ้าใคร
เอ้ยตัวก็ควรทานะ
ใครที่อยากได้นะครับก็แอดไลน์กันเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้นะครับหรือหาซื้อได้ง่ายๆที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลยนะครับบอกเลยว่าผิวดีกระจ่างใสแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโสมธนาคารฝากไว้ด้วยนะครับผม เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วใช่ไหมวันนี้ตัวเขามีแผนการเด็ดๆมาคือในเมื่อเราเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งการแกล้งบอกเลยว่าช่องแกล้งผัวเมียเนี่ยคือเราเนี่ยโนหนึ่งที่สุดในประเทศแล้วบอกเลยไม่มีใครเทียบเท่าเราอีกแล้วแล้วก็ช่วงนี้นะครับบอก
แล้วไง แล้วทำไมอ่ะ
เออช่วงนี้นะครับกูจะได้ไปไหมเนี่ยเล่นอยู่นั่นแหละช่วงนี้ผมจะบอกว่าสถานการณ์โควิดมันร้ายแรงมากใช่ไหมก็อยากให้ทุกคนครับอยู่บ้านรักษาตัวกันด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะออกไปแกล้งคนข้างนอกโดยการที่เราจะขับรถเข้าไดทูนะครับผมแล้วเราก็จะสั่งของจากนั้นเราสองคนจะทะเลาะกันพอเราทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเราก็ขับออกไปเลยแล้วเราจะมาดูปฏิกิริยานะครับว่าคนข้างนอกเนี่ยเขามีปฏิกิริยาไงหรือเขาทำสีหน้ายังไงนะครับผมทุกคนครับคือเราจะบอกก่อนนะครับว่าเราจะอยู่ในรถนะครับผมเราจะไม่ออกไปไหนนะครับผมทุกคนครับเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะอยากให้ทุกคนรักษาตัวกันด้วยนะครับทุกคนครับโอเคถ้าใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด
แล้วยังไงอ่ะ ไปไหน กดไลค์กด subscribe
subscribe ในช่องจัสมีโอ channel ไปถึงสองล้าน subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปหาซื้อกันได้นะครับโสมธนาคารนะครับผมบอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะครับ ไปเลย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ไดทูกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวหลังจากที่เราทะเลาะกันเสร็จนะครับผมก็จะบอกว่าอ่าพี่เอาไปกินเลยครับผมพอดีว่าผมไม่กินละแต่ว่าผมก็จะจ่ายตังค์เขาก่อนนะแล้วก็คือเราจะซื้อให้เขานั่นแหละเออแต่เราแค่ไม่บอกเขาว่าเราจะซื้อให้เขาสายสายโทรมาแล้วโอ้ยชิคกันดิเจ๊ โอเคไปโอเคเย่โอเคพอโคแล้วที พร้อมแล้วใช่ไหม โอเค let's go อุ้ยทุกคนตื่นเต้นนะไม่เคยทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าคลิปนี้เกิดความผิดพลาดหรือว่าทำให้ใครไม่พึงพอใจต้องขออภัยด้วยจริงๆนะแต่เจตนาของเราก็คือเราจะซื้อให้เขานั่นแหละครับผมแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้กินหรือเปล่านะถ้าพร้อมแล้วครับไปกัน ฮัลโหลสวัสดีครับ
คุยกับใครที่รัก
ตัวกินอะไรอ่ะ
แอดทำไม
เอาชุดเอ่อเบอร์เกอร์ซามูไรหมูก็ได้ครับผม
แล้วตัวแอดทำไมอ่ะ
add อะไรไม่ได้
จะแอดทำไมเฟซเขาอ่ะฮะ
add โอเคครับพี่เอาเอาเบอร์เกอร์ซามูไรหมู
add เบคอนในตัวเบอร์เกอร์ไหมคะความอร่อยสิบห้าบาท
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรครับเอาชุดเดียวก็ได้ครับโอเคครับผมครับ
ตัวจะเอายังไงเนี่ยฮะ
ครับ
ฮะ
<laughs> โคตรเหี้ยเลยเหี้ยเลยไหมพี่ไหม
ใกล้ถึงแล้วอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วอันนี้คือ
โอ้ยเธอเขาตื่นเต้นนะ ตัวเอ้ยตายแล้วแล้วตัวโอ้ตัวเอาตายแล้ว
เท่าไหร่ครับ
มึง แอดเฟซพี่เขาทำไมอะฮะกูบอกว่าไง
เท่าไหร่ครับพี่ อ๋อครับผม
แอดทำไม
อะไร
ฮะ
แอดอะไร
มึงแอดเนี่ยฮะโมแหวนทองแอดกะ
อุ้ย ตัวเขา
หนึ่งวันนี่จะเอาที่ไหนฮะสอนแล้วประจำ
มันมันเป็นบ้าพี่มันเป็นเมนมันเป็นเมน
ทำไมไอ้ใส่จะอี้เนี่ยฮะ พี่ก็มันแอดเฟซคนอื่นน่ะ
มันเป็นเมนพี่มันเป็นเมน
หนูก็ห่วงแฟนเป็นธรรมดาพี่
มันเป็นเมนจริงๆพี่ครับ
มึงนี่
โอ๊ย
ไง สงสารพี่เขาดิ กูบอกมึงกี่ครั้งแล้วฮะมึงแค่แอบดูในทวิตทวิตอะฮะ
เท่าไหร่อะ ตัว
แล้วทำไมอะ
พี่ผมไม่เอาละพี่เอาเลยพี่พี่เอาพี่เก็บไว้กินเลยนะมันทะแป๊บนึง
ช่วยบอกฉันที ฉันผิดตรงไหน
ไอ้เหี้ยพี่เขาหน้าเหวอเลยเจีย โอเคครับจบแล้วนะครับหนึ่งที่นะ
เอาหน้าจนตัวไม่ได้
เราจะไปครับไปอีกหนึ่งที่นะทุกคนครับ พี่กินข้าวยัง
ยังเลยพี่
ยังไม่กินข้าวเหรอผมซื้อมาฝากแมคโดนัลล์มาฝาก
นี่รอ
เบอร์แล้วพี่
เอาจริงผมซื้อให้นี่
จริงอ่ะ
ซื้อเมื่อกี้เลย
พี่กดยืนยันก่อนใช่ไหม
เออผมยังไม่ได้กดเลยผมฝากจานแรกเฉยๆอ่าเรียบร้อยละเรียบร้อยละ
โน่แรกกับหนึ่งพันไง
เดี๋ยวรอไปเสร็จแป๊บนึงนะพี่
ได้ครับผม
จริงไหมเนี่ย
ให้จริง
ให้จริงที่พี่ทำงานเหนื่อยๆ
ขอบคุณครับสู้ๆนะพี่เดี๋ยวมาใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่แบ่งกันกินนะคะ
อ่ะถามความรู้สึกเลยครับ
อ่ะ
ตอนนี้นะคะก็รู้สึก
คือผมจะบอกว่าผมตื่นเต้นนะเว้ยผมพูดจริงผมตื่นเต้น
ใช่เพราะว่าปกติอะเราก็แบบทำดีบ่อยนะเว้ย
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราซื้อได้ทูแมคโดนัลล์เสร็จนะครับเราก็เอาให้กับพี่เขาที่ทำงานอยู่ปั๊มนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปได้ทูที่สองต่อนะครับผมพร้อมแล้วไปกัน
ไปค่ะ
นะครับเรามาถึงได้ทูที่สองนะครับทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มกันเลยนะครับผม เหรอครับ
ห้าโมงชิงอะไรคะมอ
เอาข้าวยำไก่แซ่บครับผม
เหลือก็ได้ความเหลือ
แล้วก็เอาไอศครีมวานิลาครับ
ทำไมอ่ะ
ไอศกรีมยกเลิกการขายค่ะ
นั้นผมเอาข้าวยำไก่แซ่บหนึ่งครับแล้วก็น้ำโค้กหนึ่งครับ
ค่ะและการอื่นเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ไม่เอาละครับตัวกินอะไรไหม
ค่ะชำระเงินหน้าต่างถัดไปนะคะ
ไม่กินไม่หิวอะไรแล้วตอนนี้
เอาทำไมไม่กินอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเบื่อตัว
เอา โอ้โหตัวเท่าไหร่ครับ
ฮะทำไมอ่ะ
แปดสอง
อะไรมาล้ำเหลือตัวทุกวันเนี่ยฮะ
นี่ครับตัวอะไรเนี่ย
มันเป็นเรื่องเดิมๆอ่ะ
เดิมๆอะไร
แล้วเราก็ผิดกันเรื่องเดิมๆเนี่ย
เขาแค่มีชู้
ตัวทำไมง่าวอะไรขนาดนี้ฮะ
เจ็บผม
มาปั้นขายนี่มึงจะได้กันมามาล้ำเหลือ พี่เขาหึงเลยอ่ะ
เขาหนิ่มว่าเหมือนเรื่องของผัวเมียเขาไม่อยากยุ่งอ่ะ
โอ้เหี้ยเป็นเรื่องที่ไม่อยากเสือกเงินเรื่องอะไรวะ
ตาขวาง กูจะบ่นแรงนะ
บามอสกินจาเส้นกันหน้าล้ำเหลือฮะกูบอกว่าไม่ต้องแอดไม่ต้องเสือกเสือกเรื่องของเขาทำไม
โอ
แล้วมึงจะอะไรเนี่ยฮะกูบอกว่ายังไงฮะ
้ โอ้ย อุ้ยอย่าทำ
มึงก็บอกไว้
ครับ ครับผม
มึงบอกกูบอกมึงว่ายังไงฮะแล้วมึงจะทำทำไมฮะมึงคอหักมึงอยากจะได้ฮะแบบอะไรฮะ
พี่ครับขอโทษครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเจ็บ โอ้ครับ
เฮ้ยมึงนี่ยังไงนะฮะ
ผมกัด
ฉันมาทำอะไรที่นี่
พี่หนูจังมันน่ะ
โอ้ยผมไม่เกี่ยว
เฮ้ย
เขาต้องสารเขา อุ้ยเจ็บอ่ะอุ้ยมึงเล่นจริงอ่ะเจีย มึงชมกูจริงอ่ะ
กูรู้เลยว่ามึงพูดจริงๆอ่ะ
พูดเล่นอุ้ย
มึงอย่ามาตอแหลไอ้สัส
โอเคครับเราได้ทูที่สองเรียบร้อยครับคือผมอยากจะบอกทุกคนว่าปกติแล้วจะไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งเรื่องผัวเมียหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นผมผมก็เฮียเขาทะเลาะกันว่ะอะไรเงี้ยเออเราก็ไม่กล้าเสือกกล้าอะไรเงี้ย
มันก็น่าซีดเหมือนกันนะถ้ามึงเจออะ
เออใช่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูไดทูต่อไปเลยไปกัน สวัสดีครับ เอาชุดเบอร์เกอร์หมูซามูไรครับผม
ตัวเขาจะกินก๋วยเตี๋ยว
เป็นอะไรนะครับ
เอาไอ้ซามูไรเบอร์เกอร์หมูครับ
เขาบอกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไง
ครับรับเป็นชุดหรือเป็นชิ้นดีครับครับ
อุ้ยเอาเป็นเป็นชุดดีกว่าครับพี่
ฮะ กูบอกว่าจะได้
รับเป็นชุดนะครับ
เอาชุดใหญ่ครับผม
มันมึงพูดเรื่องกู
เป็น up size นะครับ
ครับ up size ครับ
ดื่มลูกค้ารับเป็นอะไรดีครับ
เอาเป๊ปซี่ครับ
เป็นโค้กนะครับ
ครับผมเอาโค้กก็ได้ครับ
ลูกค้ารับนักเก็ตทานเพิ่มด้วยไหมครับครับโปรโมชั่นอยู่
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาแล้วก็ชีส dip ด้วยครับผม
บวกชีส dip ด้วยนะครับ
ครับ โอเคครับมีก๋วยเตี๋ยว
ได้ครับขอลูกค้าสองรายการนะครับ
ครับผมโอเคครับ
ครับเดี๋ยวลูกค้าเลือกรถไม่ชำระค่าอาหารท่านถัดไปได้เลยครับ
ตัวยังไงเนี่ยฮะ
ครับครับผม โอเคครับครับ
ครับ
อะไร
เหม็นตัวเขามากเลยตอนนี้
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยกินตัว ทั้งหมดเท่าไหร่ครับอุ้ยอะไรตัว
ฮะ บอกกี่รอบกี่ครั้งกี่หนแล้วว่ามึงห้าม
กี่ครั้ง
ห้ามแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นฮะมึงจะตัวทำไมเดี๋ยวนี้ฮิตนะฮิตนะ
เท่าไหร่ครับ ร้อยแปดสิบ
มึงจะเอายังไงนักหนาฮะ
อะไร
มึงตีหนอฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขารับของไหนวะเนี่ย รับของช่องไหนครับ โอเคครับโอเคนะครับทุกคนนี้คือเป็นไดทูอีกไดทูหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะมีปฏิกิริยาไง
อันนี้คือได้ทูสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะทำคลิปนะครับ
ใช่ โอเคเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงนะ
มึงจะเอายังไง
โอ้ยเสียงดัง
ฮะ ทำไมอ่ะทำไมเตะเลยฮะ
อุ้ย อ้อ โอ้ย
ฮะเนี่ยว่าหัวเขาบอกมันไหน
ไม่ไม่เป็นไรครับพี่ พี่แฟนโอ้ยพี่แฟนพี่งี่เง่าอย่างงี้ไหม
นี่เงาอะไรมึงอะจังงามันต้องมาอู้เลย
โอ้ยเจ็บอุ้ย
มาดิ
เจ็บมาก
พี่เอาไงวะตัว
ไอ้เหี้ยเรียกเข้าไป เห็นอยู่พี่ขอเรียกเข้าไปเลยเย็ดเค
เฮ้ยกูก็กลัวเหมือนกันเหรอวะไอ้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเขาหัวเราะ ถ้าพี่เขาดูคลิปอยู่นะต้องขออภัยด้วยนะผมทุกคนครับ ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนหรือทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะต้องขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับผมถ้าให้เราแบบเอ่อคิดนะก็คือเขาก็คงไม่กล้าที่จะพูดอะไรกับเยอะ
เป็นเขาเขาก็ไม่กล้าเขาพูดจริงเพราะว่าแบบพอแฟนเขาพูดนอกจากจะแบบลงไม้ลงมือแบบผู้ชายตีผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาถึงจะเข้าไปช่วยได้อะไรเงี้ยตัว
ใช่ เออผู้ชายตีผู้หญิงอ่ะ ใช่แต่เนี่ย
แต่ถ้าแบบเรื่องสองคนนี่คือแบบจะโดนตัดหน้าว่ามึงอย่ามาเสือกอย่างเงี้ย
ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมเด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมารบกวนหรือว่ามาทำอะไรให้ใครแบบว่าไม่ดีนะครับทุกคนครับเราอยากแค่ออกมาสร้างความสุขแล้วก็สร้างเสียงของเราให้กับคนที่ดูคลิปนี้อยู่เท่านั้นนะครับทุกคนครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง jasmio channel ไปถึงสองล้าน subscriber กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
ได้เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป ก็เธอนั้นด้านน่ารักไง เพราะว่าเธอนั้นมันไม่เหมือนใคร อยากจะได้เธอเป็นแฟนฉันต้องทำยังไงเจอเธอมันเหมือนกับฝัน